สวัสดีครับ ผมจะพาท่านมาชม สถานที่กินเจที่พานทองนะครับ ตรงนี้ก็เป็น สมาคมสว่าง อุทยานธรรมสถาน ภาษาจีนก็เมงฮึเซียงตัวนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชม ข้างในสวยงามมากเลยนะครับ ท่านดู เห็นไหมครับ ศาลเจ้าหรือ สถานที่ตรงนี้สวยงามมากเลย เป็นช่วงนี้เป็นช่วงกินเจนะครับ ท่านดู มันจะมีเขียนว่าโรงเจกวงฮกตัว ร่วมกับสมาคมสว่างอุทยาน ธรรมสถานขอเชิญ สาธุชนร่วมสืบสานงานเทศกาลกินเจ อำเภอพานทอง เห็นไหมครับ เชงเจงตึงเต็งนะครับ ดูบริเวณข้างนอกนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชม ข้างในนะครับ ตรงนี้อยู่ที่พานทองนะครับ เห็นไหมครับ ดูบริเวณข้างนอกก่อน เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในนะครับ ตรงนั้นเขียนว่าเม้งนะครับ แล้วตรงนี้ โดน ใบไม้บังไปหมด เราก็มองไม่เห็น นะครับ ก็คือเม่งฮื้อนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันสวย ช่วงที่ผมมาถ่ายทำพอดีเขาจะลอยกระทง ลอยกระทงอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ เดี๋ยวเราไปชมข้างในนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ข้างหน้าศาลนะครับ แล้วนี่ก็คือกระทง วันนี้ วันในในวันพรุ่งนี้ก็จะมี การลอยกระทงของพิธีกรรม ของ กินกันกินเจนะครับ ที่มาเจอเจ้าหน้าที่ท่าทางใจดีนะครับ เมื่อกี้ได้ทำบุญแล้วก็คุยกันวิสาสะดีมากเลยครับ เดี๋ยวนี้เราขึ้นมาข้างบนนะครับ เพื่อมา ชมความงดงามข้างใน อันนี้อันว่าเจ็กพงทีนะครับ เปียงแซ ซิวซิงซึ่งแปลอ่านได้แต่แปลไม่ได้นะครับ ดีมากเลยครับข้างข้างในนี้สวย พอดีมาเจอเจ้าหน้าที่นะครับ ผมจะขอแนะนำขอคำแนะนำได้ไหมฮะทางนี้
ครับ อ๋อได้ครับสวัสดีครับ
อ่า อ่าอ่า
ครับผมอันนี้ก็โรงเจนะครับกวงหกตัวนะครับอันนี้ก็จะเป็น ของแบบเวลาช่วงช่วงกินเจนะครับก็จะมีพวกธูปกระดาษนะครับให้กับสาธุชนได้มากราบไหว้บูชาสามารถบูชาขึ้นไปปักได้นะครับส่วนด้านด้านขวาเรานี่จะเป็นชุดเผานะครับของเทพเจ้านะครับอันนี้ก็เป็นองค์เวสสันกวนอิมอะไรอย่างเงี้ยครับตามประจำเทพแล้วอันนี้เป็นองค์กิ่วงวงพุทธโจ้นะครับเป็นชุดพระ
กิ่วอ้วงนี่จะสีเหลือง
ใช่ใช่ครับเป็นพระเก้าองค์นะครับ
อ๋อแล้วอย่างตรงเนี้ยฮะตรงนี้
อันนี้ก็จะเป็นขององค์เวสสันกวนอิมครับ
กวน กวนอิม
ครับผมอันนี้น่าอันนี้เป็น เอ่อทีทีทีตี้ครับครับผม
ทีตี้นะ อ๋อ
อันนี้เป็นเต่าเหล้านะครับก็คือชุดประจำเทพต่างๆนะครับ
อ๋อ ได้ครับอย่างนี้
ส่วนด้านซ้ายเราก็จะเป็นกิมซัวครับภูเขาเงินภูเขาทอง
อ๋อ
นะครับผม
อ่าฮะ
ครับต่อไปก็เป็นด้านในครับนะครับ
พาไปดูข้างในเลยเนาะ
ได้ได้เลยครับ
จะได้แนะนำ
ครับผม
ถูกว่ามีอะไรบ้าง
ได้ได้ครับ
<coughs>
ก่อนอื่นนะครับสาธุชนมาถึงเขาก็จะกราบไหว้ตรงนี้ก่อนนะครับก็คือ จุดกึ่งกลางนะครับก็คือองค์พระสัตว์กวนอิมนะครับปางพันเนตรพันกรนะครับ
อ่ะเข้าไปดูใกล้ๆดีไหม
ส่วน อ่าได้ได้ได้เลยครับ
เพื่อความชมความงดงาม
เดี๋ยวเราขึ้นบันไดไปข้างบนไหมครับ
อ่ะขึ้นไปเลยเนาะ
ครับผมขึ้นได้
สวยมากเลยนะครับอันนี้คือโป๊ยเซียนไหมเนี่ยองค์เนี้ยสงสัยจะเปิด
อ๋อไม่ใช่ครับอันนี้เป็นเอ่ออรหันต์แปดแปดสิบแปดอรหันต์ครับ
อ๋อ โอ้โหเขาวาดสุดยอดเลยเนาะ อือหือ นี่เพียงแต่เริ่มต้นนะข้างบนยังมีความงดงามอีกเยอะเลย
ครับผม นะครับองค์กลางเรานี่นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปว่าเป็นองค์พระสัตว์กวนอิมนะครับปางพันเนตรพันกรนะครับก็มีกิมทงเหลียงนึงนะครับ
อ่า อ่า กิมทงเหล่งนึ่งก็คือข้างๆนี่เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆเลย
อ่า ใช่ใช่ครับ
นี่เขาทำด้วยความงดงามมากเลยนะเนี่ย อันนี้กิมทง
อ่ะอันนี้เหลียงนึ่งครับกิมทงอยู่ฝั่งนี้ครับ
เหล่งนึ่ง อ๋อผู้ชายกับผู้หญิง
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้คือโพธิสัตว์
กวนอิมครับปางพันเนตรพันกรครับ
เรา เรากราบไหว้สักทีหนึ่งเพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็ขอ
อ่าครับผม ครับด้านซ้ายนี้เป็นเทพเจ้าประคุมประจำปีเกิดครับของแต่ของแต่ละปีครับปีชวดปีจออะไรอย่างนี้ครับ
แต่ละปี อ๋อ
ครับผม
ตรงนี้ไม่ต้อง อะไรเลยคือกวนกวนอูแน่นอนเพราะเราดูจากหน้าแดงแล้วคนนับถือมาก
โอ้ใช่อ่ะ อ่าฮะ ใช่ครับแล้วก็มีองค์เอ่อแต่ไต่เสียนะครับไต่เสียพุทธโจ้นะครับอ่าแล้วก็มีหลายๆองค์นะครับ
ไต้เซียนน่าจะองค์ดำๆนั้นใช่ไหมหรือไม่ใช่
ที่ นี่ครับเนี่ยองค์ไต่เสียพุทธโจ้อยู่นี่ครับใช่
อ๋อเออใช่ใช่มองไม่ทัน
ครับผมแล้วก็มีองค์ตีจังอ้วงองค์พระหัตถ์จี้กงเทพนาจานะครับอ่าตรงนี้จะเป็นองค์ไส้ไส้ส่วนเอียนะครับก็คือเทพเจ้าคุ้มครองปีเกิดนะครับ
โอ้โห อ๋อ อ๋อไทยสวยเอียนะ
อ่าใช่ครับใช่
แล้วฝั่งนี้ฝั่งนี้เรามา
อ่าส่วนมาทางด้านขวามือของเรานะครับก็จะเป็นองค์ไส่ซิงเอียนะครับ
อ่า ใช่สิงเอีย
เป็นครับผมเป็นเทพเจ้าแห่งความมั่นคงนะครับ
โอ้เทพเทพเจ้าของโชคลาภนะบางคน
อ่า ใช่ใช่ครับกับไหว้บูชาเกี่ยวกับโชคลาภ
อย่างนี้ใครจะเล่นหวยเล่นอะไร <laughs> ให้รีบมาไหว้ไว้ก่อนนะ
<laughs> ครับเราก็จะมีองค์ไฮไลท์นะครับก็เป็นองค์กรรมเทพนะครับขอด้านความรักนะครับองค์ทองเหลืองนี้นะครับ
อ้าวหนุ่มสาวคนไหนที่ยังไม่มีคู่นะครับ
อ่า <laughs> เคล็ดลับนะครับขอพรท่านนะครับว่าถ้าเกิดได้คู่ได้อะไรแล้วจะมาขัดให้ท่านเหลืองเนี่ยนะท่านจะสมหวังแน่นอน
มาเลยนะครับนะ โอเคเลยที่นี่พานทองอ่าใครอยากมีคู่ก็มาที่
อ่านี่คือเคล็ดลับเลย อ่าโรงใช่ครับอำเภอพานทองครับก็คือเอ่อโรงเจสว่างอุทยานธรรมสถานนะครับหรือโรงเจกงหกตัวนะครับ
อำเภอพานทอง อ่า กวง
หกตัว
หกตัว
ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไป
ครับ ข้างบนกันครับผม
ข้างบนกันนะครับ เอาละมาเจออีกองค์หนึ่งตรงนี้องค์นี้อะไรนะ
อ่า อันนี้เป็นองค์พระสัตพระกสิทธิคันโพธิสัตว์นะครับก็คือแกะสลักจากไม้นะครับนะครับเขาจะมาในคู่ของพระโพธิสัตว์กวนอิมแต่พระโพธิสัตว์กวนอิมเนี่ยเขาจะท่านจะเอ่อเขาเรียกอะไรโปรดสัตว์บนโลกมนุษย์แต่พระกสิทธิคันองค์นี้เป็นองค์ไม้นะครับก็คือเขาจะโปรดในโลกของวิญญาณโลกนรกครับ อ่าพระกสิทธิคันตีจังอ้วงโพธิสัตว์
อ๋อ แล้วอง
ครับส่วนองค์นี้เป็นองค์ไส้เสียงเหล่ากุงครับหรือไส้สร้างเหล่ากุง
องค์นี้ อ่าเทพ อ่าเทพ
นะครับเป็นปรมาจารย์เป็นของลัทธิเต๋าเป็นเป็นอาจารย์ของโป๊ยเซียนองค์โป๊ยเซียนโจซือครับ
ของ โป๊ยเซียน เอ่ออันนี้ดู อันองค์เนี่ยขี่ควายเป็นพาหนะอ่าผมพอ
ครับผม อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
พอจะเห็นอยู่
มีควายกับนกกระนกกระยางนกนกกระเรียนครับ
อ๋อ อ่างั้นเราไปดูอีกชั้นหนึ่งนะครับ
อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราจะพาขึ้นชั้นบนนะครับซึ่งด้านบนก็จะมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างเลยในความสวยงามแล้วในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเดี๋ยวเรามาขึ้นไปข้างบนกันพร้อมกันเลยครับ
โอเคเลย แค่สองชั้นเอง
<laughs> ใช่ครับ
ไอ้สองขั้น สองสองมุมเองไม่เป็นไรโอเค เอานะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่พาขึ้นชั้นบนแล้วนะครับ
ครับผมก่อนอื่นก็เราต้องไปกราบไหว้องค์ทีตีแปดบ้อก่อนนะครับก็คือสิ่งเอ่อฟ้าดินนะครับการกราบไหว้ฟ้าดินนะครับ
นี่ที่ตีแบบบ่อนี่ภาษาจีน
ครับก็คือการกราบไหว้เอ่อฟ้าดินเนี่ยครับเป็นเหมือนกับเป็นการบอกกล่าวเหล่าเทพเจ้าเป็นศูนย์รวมของเทพเจ้าทุกๆพระองค์ที่อยู่ที่นี่ครับ อ่า ก็คือเหมือนกับบอกกล่าวขอพรขออะไรองค์ทิตี้เนี่ยคือเหมือนกับเป็นเป็นตัวสื่อหลักเลยนะครับในการศูนย์รวมของเหล่าเทพเจ้าตรงนี้นะครับ
ทุกที่เลยนะแต่ต้อง
อ่าใช่ครับ
เออเราต้องบอกที่ที่แบบบอกเอาดูข้างนอกนี่สวยมากเลยนะคะ
ครับ อ่า ครับอันนี้ก็จะเป็นวิหารองค์แปดเซียนเลยอันนี้
วิ วิหารแปดเสียนนะ
ครับผมด้านข้างก็เป็นรูปขององค์แปดเซียนครับด้านซ้ายมืออ่า
อ่าเดี๋ยวเราไปดูนิดนึง
เป็นภาพลายวาดสวยงามมากครับ
สวยงามมากนะครับตรงนี้นะมันเสียเสียเสียดายที่ไปโดนแดดทุกวัน
อ่าใช่มันก็เลยซีด
มันจะมันจะซีดเร็ว
ใช่ใช่ครับ
ถ้าไม่โดนแดดตรงนี้จะงดงามมากเลยนะครับ
อ่า
โอ้โหอันนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆโป๊ยเซียนนี่นับถือมากเลยคือเวลาไป เก็บศพหรือไปทำอะไรโอ้โห
ใช่ครับวิธีล้างป่าช้าอะไรอย่างเงี้ยขาดไม่ได้
เราดูข้างข้างฝาหน่อยหนึ่งเราดูข้างซ้ายเราต้องดูข้างขวาบ้าง
ใช่ <laughs>
อันนี้มันจะวาดคนละคนละเวอร์ชั่นใช่ไหม
ใช่ครับก็คือแต่ละกิริยาบถจะแตกต่างไปครับ
เห็นไหมครับท่านดูงามมากเลยนะครับ อันนี้ ตรงนี้คือกันอะไรฮะนกมั่ง
เอากันนกกันอะไรอย่างเงี้ยครับเข้าไปใช่ครับ
อ๋อนกไปเหยียบ ป่าเราไปชมไอ้โป๊ยเซียนโจซืออย่างเห็น
อ่าอันนี้ครับก็คือวิหารองค์โป๊ยเซียนโจซือนะครับหรืออาจารย์แปดเซียนฮุโจ้นะครับ
เมื่อกี้ผมดูไปแล้วไม่รู้ว่าองค์ไหนคือโป๊ยเซียน
อ๋อโป๊ยเซียนก็คือเป็นการเรียกชื่อทั้งหมดครับก็คือแต่แต่ละองค์อาจารย์ก็จะมีชื่อนะครับอย่างองค์ห่างเจียงลี่ก็คือองค์กลางครับ
องค์ไหนคือ อ๋อ
อ่าเฉาโกก๊กครับก็คือเป็นอาจารย์ก็คือเป็นอาจารย์เหมือนกับเป็นเป็นเป็นศิษย์พี่ศิษย์ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ทีนี้ไทเสียงเราปรุงทำไมมาอยู่ข้างล่างผม
อ่าคือ ก็คือเหมือนกับว่า ที่เนี่ยครับเหมือนกับว่าคือเขามีองค์จำลองไว้หมดแต่อันเนี้ยคือเหมือนกับเขาแต่ตั้งแต่เดิมมาเลยตั้งแต่เปิดศาล ครับผมพอเอาองค์อาจารย์เข้ามาก็เลยมาจัดใน
อ๋อ
motion ที่เป็นด้านล่างครับ
อ๋อ
ก็คือองค์มันเพื่อความ balance ด้วยอะไรหลายอย่างครับ
อ๋อ
ก็คือวิหารนี้เขายกให้องค์แปดเซียนเป็นเป็นประธานครับ
องค์นี้ก็ อ๋ออันนี้ก็พ่อยเซียนนะ
ครับผม
ที่ที่ยืนถือเนี่ยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับเป็นเป็นรูปจำลองอีกอีกอย่างครับ
เออนี่ก็ พ่อยเซียนจะเป็นผู้หญิงนะ
อ่าอันอันอันนี้อ่าไม่ใช่ครับอันนี้ห่อเซนโกครับ
ใช่นะใช่หัว เออเออหอเซียงโกนะ
ครับผมหน่าชัยหัวจะเป็นผู้ชายครับถือตะกร้าครับ
เออเออเออใช่ เออเออใช่จำผิดไป
ครับผม
เอออันตรงองค์กลางนี่
คือใช่สร้างเหล่ากรุงใช่ครับเป็นอาจารย์ครับ
อาจารย์อ่าใช่ อาจารย์ของป่วยเซียน
ใช่ครับแล้วก็จะมีเป็นในเรื่องของลูกศิษย์นะครับ
นี่เก่งมากนะ ลูกศิษย์
ครับลูกศิษย์ทั้งแปดใช่ครับชุดเขียวชุดน้ำเงิน
ชุด อ๋อลูกศิษย์ก็แปดคนเหมือนกันองค์แปดองค์เหมือนกันนะ
ครับผม ใช่ครับก็มีทั้งสี่ทั้งทั้งทั้งแปดครับแล้วแล้วแต่จะเวียนไหว้
มี อ๋อ
ตามไอ้นี่กันไปนะครับ
แล้วนี่ก็ อันนี้ถ้าไม่ผิดก็
อันนี้องค์ไส้เสียงครับ
ใช่เสียงเหล่ากรุงอ่ะ
ครับ
นี่ครับอันนี้คือไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่เวลาจะเข้าทรง
ครับผมจะให้บอกชื่อองค์หมดเลยไหมครับหรือว่า
อ่า บอกทุกองค์
เริ่มมาไหนก่อนดีเริ่มห่อเซียงโกก่อนก็ได้ครับ
เอ่อ อันนั้นองค์นั้นใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
นี่นี่องค์นี้องค์นี้นี่ต่อไป
อ่าแล้วก็เหล็กอีเซียนซือครับ
เหล็กเหล็กอีคือ
นี่ครับถือขุยครับ
อ๋อเขาจะสลับกันนี่อ่ะ
ใช่ครับ
เออ
แล้วก็องค์ฮั่งเจงลี่ครับก็คือเป็นเกี่ยวกับข้าราชการนะครับ
องค์ไหนฮะ
องค์องค์เนี่ยครับที่ถือตลับเนี่ยครับเป็นเหมือนกับขุนนางอะครับ
อ๋อ
อ่าใช่ครับแล้วก็องค์ที่ถือน้ำเต้านะครับองค์เฉาคกกู่โจซือครับ
อ่า
ต่อมาก็เป็นแปะอีเซียนซือครับ
แบบอีคือข้างล่างละ
อ่าใช่ครับเป็นในเรื่องของลูกศิษย์ครับแล้วก็ดีที่กล้วยครับก็คือองค์ถือพัด
อ๋อ องค์ถือพักถือพัด
ครับผม
องค์ไหนเก่งที่สุดนะเนี่ย
อ่าเดี๋ยวจะพูดถึงความเก่งครับมันมันไอ้นี่สะอาดก็คือแต่ละคนก็จะมีในเรื่องของ
เสมอกัน แต่ละองค์อะนะ
ก็จะมีความสามารถในในเรื่องต่างๆกันไปอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ครับผม
โอเค
ห่างเจงลี่ครับหลี่ธงนะครับอ่างอีนะครับเจียกกี้เหล่าโจซือนะครับแล้วก็องค์หนังชัยหัวนะครับ
เอ่อความอัศจรรย์ของเปยเซียนเนี่ยเท่าที่เคยเห็น จะมีองค์ไหนองค์ไหนองค์หนึ่งแต่งกลอนเก่งมาก
อ๋อถ้าเป็นกวีนะครับก็คือนี่เลยครับ
เวลา อ่า องค์ไหน
ท่านห่างเจงลี่เนี่ยครับ
อ๋อคือตอนที่เวลาเขาเปิดบ้านเขาจะมีกร
อ๋อ
ถ้าคนได้รู้จะโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยครับ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นต่อนะ
อ่าได้เลยครับเดี๋ยวไปด้านด้านหลังกันครับไปลงเจข้างหลัง
อันนี้ก็ ตรงนี้คือประวัติป้วยซินโจซือแต่มันตัวเล็กเกินไปผมอยากจะอ่านก็ไม่สามารถอ่านได้ไม่เป็นไรวันไหน
อ่าใช่ครับ <laughs> ครับ
มาค้นหาให้เอฟ
ครับผม
ซี ได้ดูกันครับ
อ่าครับนี่นะครับก็คือมังกรเก้าตัวนะครับก็คือคนจีนเชื่อในเรื่องของมังกรนะครับคำว่ามังกรก็คือในเรื่องของพละอำนาจบารมีนะครับก็คือยิ่งปีมังกรทั้งหมดเก้าตัวก็คือเป็นพี่น้องกันทั้งหมดเลย
ตรง อ๋อในนี้เก้าตัวเลยใช่ไหม
นะครับ ใช่ครับทั้งหมดเก้าตัวครับก็คือเป็นในเรื่องของพี่น้องตระกูลใหญ่นะครับ
โอ้โห อ๋อ
ก็คือมันในเรื่องของบารมีโชคลาภอะไรอย่างเงี้ยจะมาหมดเลยนะครับถ้ามีโอกาสได้มาที่นี่ก็เชิญมาถ่ายรูปเพื่อเป็นสิริมงคลได้ครับผม
อ่าใช่ มังกรนี่เป็นสัญลักษณ์ของ กษัตริย์
อ่าใช่ครับใช
เมืองจีนสมัย่ สมัยก่อนนะเนี่ยอันนี้ก็โป้ยเซียนบ้างเนี่ย
อ่าอันนี้ไม่ใช่แล้วครับอันนี้เป็นแปดอรหันต์แล้วครับ
อันนี้ไม่ใช่ อ๋อแปดอรหันต์เนี่ย
ครับผม
อ่าเราชมนะครับเนี่ยเสียดายที่อันนี้จะโดนแดดทุกวัน สีจะซีดไปนิดนึงเห็นไหมแต่ก็ยังทนอยู่นะครับฝั่งนี้ฝั่งนี้อะไรฮะฝั่งนี้
อ่าเหมือนกันครับ
ก็ทุกแล้วแต่อิริยาบถไหนใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวลองชมนิดนึง
มันเป็นทั้งหมดสิบแปดอรหันต์ครับฝั่งนู้นน่าจะแปดองค์ฝั่งนี้สิบองค์
อ๋อ เก้าองค์เก้าองค์
เก้าองค์ครับ
ก็ฝั่งละเก้าองค์
อ่าถ้ากันถ้าถ้างั้นฝั่งนู้นก็ต้องเก้าองค์
ดูองค์นี้สิครับโอ้โหคิ้วยาวเนาะ
อ่า
โอ้โห อย่างนี้เป็นเรื่องที่แบบ สิ่งอัศจรรย์อย่างหนึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เดี๋ยวมาเข้าประตูกลางเลยครับประตูโรงเจครับ
อ่า อ่าอันนี้กำกำลังจะมีไอ้กำลังอยู่ในช่วงเทศกาลกินเจก็จะมีป้ายนี้มาติดใช่ไหม
ช่วงกินเจครับผม ใช่ครับเป็นป้ายสัญลักษณ์ใช่
ภาษาจีนอ่านว่าเกียง
กิ่วงวงฮุดโจ้
เกียงเงงเสียแก่
อ๋อหมายถ้าเป็นข้างบนจะเป็นเกี่ยวงวงฮุดโจ้ข้างบนนะ
เกียง อ๋ออ๋อข้าง อ๋อข้างบนกิ่วงวงเส้งหวย
อ่า
เส้งหวยแปลว่าเทศกาล
อ่าครับผม
เทศกาล กินเจอ่าเข้ามาข้างในแล้วนะครับ
ครับอันนี้ก็จะเป็นปรมิธีในการใช้ในการสวดมนต์ นะครับ
อ๋อเดี๋ยวเราเข้าไปชมกัน
ก็เชิญชมได้เลยครับ
อันนี้ก็หุกโจ้ละองค์กลางนี่แหละ
อ่าครับผม
นี่โอ้โหงดงาม
ตรงกลางเป็นพระอยู่ไรครับถ้าหุดโจ้ตรงข้างในนู่นครับ
เอาพระอยู่ไร่นะ
ใช่ครับ
อ่ะไปเราไปชมใกล้ๆกัน เราเริ่มจากตรงกลางแล้วค่อยไปซ้ายขวาหรือเริ่มจากจากข้างนั้นแล้วไล่ไปเลยเนี่ย
อ่าแล้วแล้วแล้วอันนี้ได้ครับก็คือเริ่มจากตรงกลางก็ได้ครับ
เรียกว่าเป็นประธาน
เดี๋ยวเราดูใช่ครับองค์ประธาน
อ่า อันนี้พระพุทธชินราชหรือเปล่า
ใช่ครับพุทธชินราชครับแล้วก็ข้างหลังหลวงพ่อไพศาลครับเป็นหลวงพ่อประจำที่นี่เป็นของเซนซือแบบประจำหลวงพ่อองค์กลางเนี่ยครับ
อ๋อ
ครับผมอันนี้ก็จะเป็นกระถางใหญ่นะครับก็คือเป็นองค์เกี่ยวงงพุทธโจ้นะครับก็คือพระทั้งเก้านะครับอันมีองค์พระมารดาสวรรค์เป็นประธาน
มันดาสวรรค์คือเต่าบ่อใช่ไหม
ครับหรือ อ่าใช่ครับต่อบ่อครับเป็นของควบคุมดวงอ่าดวงดาวทั้งเก้าใช่ครับเกี่ยวงวงก็คือดวงดาวทั้งเก้า
ดวงดาว อ๋อ
นะครับ
อ๋อเก้าองค์ก็คือ
ครับผม
ฝั่งซ้ายสี่ใช่ไหม
ใช่ครับฝั่งซ้ายสี่ฝั่งขวาสี่ตรงกลางหนึ่งครับ
ตรงกลางหนึ่งนะ
เก้า ครับผม
นี่เห็นไหมเต่าบ่ออยู่องค์ข้างบน
ใช่ครับ
ก็กับกิ๋วองค์คือเก้าองค์นี้ก็คือนพเคราะห์ทั้งเก้า
ใช่นพเคราะห์ทั้งเก้าครับดาวเก้าเก้าลูก
อ๋อ อ๋อเป็นเป็นประจำวันเกิดหรืออะไรก็ถ้าเคยเห็นเนี่ยนะ
ครับผม อ๋อ
ใช่ไหม เป็นเป็นแบบเกี่ยวกับคนเกิดแล้ว
ถ้า จนเกิดไม่ไม่ไม่แน่ใจครับแต่ที่
คน
ที่นั่นมาก็คือเหมือนกับเป็นเทพเจ้าทั้งเก้าเลยแบบว่ารวมนะครับอันนี้ก็เป็นทิตี้แปะบ้อนะครับองค์เง็กเซียนองค์นะครับ
อ๋อ ที่ติแปบ่อ
ใช่ครับ
เทพยดาฟ้าดินนะ
ใช่ครับแล้วก็นำนำซิงแซกุล
นำซิงแชกู
ครับผม
นำซิงแชกู
ผู้คุมประตูเออบัญเออบัญชีเป็นบัญชีตายครับ
อ๋อ
แล้วก็ห่อ
หอ หัวท่อเสียงซือ
หัวหัวทอเสียมซือครับผม
อันนี้ก็เสียน
อันนี้เป็นเกี่ยวกับยาครับหมอยา
เกี่ยวกับยานะ
ครับผม
งี้ใครอยาก อยากจะหายโรค
อ่าโรคภัยไข้เจ็บนะครับก็มา
ป่วยนะ มากราบไหว้ นะครับเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้อีก
ครับต่อมาก็เป็นองค์กวนอิมพอริพอศักดิ์นะครับ อันนี้ก็คือการทุกอย่างที่เห็นเนี่ยคือเป็นไม้หมดเลยนะครับ ไม่ได้เป็นเรซิ่งนะครับ เป็นการแกะสลักจากไม้นะครับ ไม้หอม
แกะจากที่ไหนฮะพอทราบไหม
อ๋อนำมานำเข้าจากจีนครับ
อ๋อว่าแล้วก็ต้องจากจีนนะ
เป็นไม้เป็นไม้หอมครับ
เออเพราะ
แล้วก็ปักเต้าแซกุงครับ อันนี้บัญชีตาย ฝั่งนู้นจะเป็นบัญชีเป็นครับ
มัน น่าเกรงขามนะ
ครับ
อืมบัญชีตาย
ผู้คุมบัญชีบัญชีตายอันนี้
คือคุมลักษณะยังไงไม่รู้
อันนี้ ก็คือเหมือนกับใครแบบ อันนี้ผมบอกก่อนแบบสมมติใครที่แบบว่าป่วยหนักหรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนคิดคิดว่าไม่ไหวแล้วเงี้ยมาลองมาขอพรกับท่านดู
อ่า
ท่านจะคุมในบัญชีตายก็คือเหมือนกับว่าคนที่แบบถึงคาดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนบัญชีเป็นก็หมายถึงว่าแบบคนที่แบบอยากแบบสุขภาพไม่ดีอยากแข็งแรงอะไรเงี้ยก็ให้มามามาเกี่ยวกับบัญชีเป็นได้ครับ
ต้องมาว่าเยอะๆถ้าคนบัญชีตายอะไรเงี้ยให้เขาช่วยผ่อนผัน
ครับผม <laughs> ครับ ค่ะใช่แล้วอันนี้กิมเลี้ยงไต่ตีครับ
ไต้ตีกับไต้เสียอัน
อ่าไต่เสียครับ
กิมเล้งไต้เสียเนาะ
ครับผม
นี่ก็กิมเล้งไต้เสียกิมเล้งก็คือมังกร
ก็คือเจ้าพ่อเสือครับ
อ๋อเจ้าพ่อเสือ
ใช่ครับ แต่มาในรูปแบบเป็นหนุ่ม ไม่ได้เป็นหน้าเสือหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ โอเคแล้วชุดพวกนี้ก็ชุด
ครับ อันนี้เป็นชุดเจ้าครับ ชุดที่จำลองเป็นองค์เทพเอ่อกิวงวงใช่ครับ
เป็นกระดาษนะ
เป็นกระดาษอันนี้ก็
อ๋อ
องค์กวนอิมนะครับ อันนี้ก็ฮุดโจ้
โอเคแล้วดูข้างบนนี่ดู
นะครับผม ดูลวดลายได้เลยครับ
สถาปัตย์ของจีนดูมังกรนะครับมังกรสวยมากเลย ตามศาลเจ้าต่างๆ
มังกรนะครับเขาให้ดูมังกรถ้ายิ่งมีโหนก ยิ่งอุดมสมบูรณ์ครับ
ไหนตรงไหนฮะ
อ่าโหนกมังกรนะครับก็คือโหนกข้างหน้าเนี่ยครับ ที่อยู่บนหัวหัวมังกรนะครับ
โหนกถ้ามีโหนกก็ยิ่งมัง
ยิ่งอุดมสมบูรณ์ใช่ครับศาลเจ้าไหนถ้ามีมังกรที่หัว
ยิ่งอุดมสมบูรณ์
มีมีวุ้นนะครับเรียกเหมือนเหมือนปลาหมอสีมีวุ้นนะครับ
อ๋อมันก็
นั่นอาจจะยิ่งแบบอุดมสมบูรณ์ครับผม
อุดมสมบูรณ์ ดูดูครับสวยมั้งครับสวยมากเลยนี่เห็นไหมครับท่านดู นี่ ในบริเวณนี้
ใครอยากใครอยากมีใครเผื่อใครอยากไปเช่ามังกรมาบูมาไว้ประบารมีอย่างเงี้ยก็เน้นหัวที่มีวุ้นหัวโหนกๆอย่างเงี้ยครับเพื่อสะสมบารมีความอุดมสมบูรณ์ให้เรา
อ๋อ อ๋อแล้วข้างบนนั้นอะไรให้ตรง
ครับผม นะครับก็เป็นอมแปดเซียนครับ
ใบเสียนทั้งนั้นนะ
ครับผมอันนั้นก็เจ้าแม่สวรรค์ครับที่แบบมีงานเลี้ยงท้ออะครับ อันนี้เขาก็จำลองมาแบบว่าไปร่วมงานกินท้ออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ คือถ้าทำพิธีทำบนนี้มั่งถ้าช่วงกินเจ
ใช่ครับใช่ใช่กินเจทำบุญนี้เลยครับ
เพราะว่าป้ายอันนี้เขียนว่ากิ๋วอ้วงเซ็งหวยก็ธรรมดาคงไม่ได้แขวนใช่ไหมหรือว่าแขวน
อ่า อ๋อไม่ไม่ไม่ครับก็คือจะจะเฉพาะมีงานถึงจะแขวนไว้
เขาเอาเก็บ โอเคนะครับตรงนี้ก็มี ตรงนี้เรียกว่าโรงเจพานทอง
ใช่ครับอันนี้ก็คือเป็นโรงเจเลยครับเอาไว้สวดมนต์เอาไว้ทำพิธีในเทศกาลกินเจโดยตรงครับ
โรงเจพานทอง โอ้งั้นขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่มากเลย
ครับผม ครับผมครับสวัสดีมากครับครับผม
โอเคครับ ขอบคุณครับ เอาละครับเจ้าหน้าที่เขาก็ให้ความ ร่วมมือโดยการ อธิบายต่างๆผมต้องขอบคุณเขามากเลยครับ นี่คือในบริเวณที่เขาทำพิธีนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับมีโอกาสก็มานะครับที่โรงเจพานทองซึ่งไม่ไกลจากตัวเมืองชลบุรีเท่าไหร่นะครับ ก็มาเที่ยวมาไหว้เป็นสิริมงคลนะครับผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับให้ท่านชมภาพสวยๆเลยนะครับ สวัสดีครับ